สวัสดีนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้มาพบกับคุณครูชูเกียรติมัญญาตอ่อน วิชาการงานอาชีพ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเด็กดีมีมารยาท นักเรียนพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูคลิปวิดีโอเด็กดีมีมารยาทกันนะครับ
อย่างนี้สิ ไทยไทย
ไทย ไทย ไทยไทย
ผมชื่อไทยไทยครับ โอ้โห วันนี้หิวข้าวจังเลย มากินข้าวกันดีกว่า ข้าวสวยร้อนๆ กับข้าวแสนอร่อย มีทั้งไข่เจียว ปลาทูทอดผัดกระเพรา มามาเพื่อนๆ มากินข้าวกัน เอานั่ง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  โอ้โห ปลาทูทอดตัวเบ้อเริ่มเลย อ่า ใช้มือฉีกเลยดีกว่า เอ้า ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ ไม่เคยเห็นคนกินของอร่อยเหรอ <laughs> นี่ก็อีกคนนึง เอานี่ช้อนกลางตักขึ้นมากินเลย โอ้โห เต็มปากเลย โอ้ย อร่อยอ่ะ เป็นอะไรกันนะ ไม่อร่อยเหรอ <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ เพื่อนๆ ดูเหมือนจะไม่ชอบที่ผมทำอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นผมคงจะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ เออ <laughs> ขอโทษ เรามากินข้าวคำน้อยๆ เคี้ยวปิดปาก แล้วก็ใช้ช้อนกลาง ดีไหม ดีสิ กินข้าวดี มีมารยาท ใครเห็นก็ชื่นชม เปล่าเปล่าเปล่า ผมไม่ได้ใช้นิ้วจะแคะฟันนะ ผมจะให้ดูนาฬิกาใหม่ต่างหากเรา อย่างนี้สิ ไทยๆ ร่วมเสริมสร้างค่านิยมที่พึงประสงค์ในสังคมไทย กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม
เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน จากการดูคลิปวิดีโอเด็กดีมีมารยาท นักเรียนพอที่จะมีความรู้ความเข้าใจแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถทำใบงานหน้า สี่สิบหก ส่งคุณครูด้วยนะครับ สุดท้ายนักเรียนต้องดูแลตัวเอง ล้างมือบ่อยๆ นะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับเด็กๆ